คือการที่เข้าไปทำงานที่นู่นมันมีเรื่อง เรียกว่าเรื่องความท้าทายหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันนะครับผม เช่นงานต่างๆที่เราสามารถที่จะทำให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงในบ้านเราที่นู่นเราต้องเผื่ออะไรเอาไว้เยอะมากๆ เช่นเรื่องของการส่ง artwork นะครับไปหาสำนักพิมพ์ต่างๆ ของที่เมืองไทยเราสามารถดาวน์โหลดและและส่งไฟล์ต่างๆภายในเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง แต่ของที่นู่นต้องเผื่อเอาไว้อ่ะอาจจะเผื่อเอาไว้สามชั่วโมงในการดาวน์โหลดอีเมล หรืออาจจะต้องเผื่อเอาไว้หนึ่งคืน เผื่อว่าเน็ตหลุดอะไรต่างๆ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่นู่นยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เรื่องของการส่งไฟล์ต่างๆ ของที่บ้านเราเราคลิกหนึ่งปุ๊บส่งออกได้เลยทันที แต่ของที่นู่นเขายังอยู่ในเรื่องของออฟไลน์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเองเราจำเป็นจะต้องมีการ save ซี ดี แล้วกระจายส่ง ในย่างกุ้งห้ามไม่ให้มีมอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นการที่จะต้องไปส่ง artwork แต่ละที่ก็ต้องนั่งรถเมล์คือมันเป็นอะไรที่เราจะต้องคิดเผื่อเอาไว้ เราต้องคิด worst ของ worst case เอาไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นความแตกต่างระหว่าง บ้านเรากับบ้านเขา ถ้าประเทศไทยก็คือว่าใช้เวลา ยี่สิบ ปีจาก ตั้งแต่ใช้โทรศัพท์บ้าน จนมาเป็น สามจี และ สี่จี นะตอนนี้คือวิวัฒนาการตรงนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ปี แต่ของเขาคือใช้เวลาไม่ถึงปี จากเดิมคนที่ไม่เคยแม้แต่ใช้โทรศัพท์บ้าน ทุกวันนี้อยู่ดีๆ มี สามจี ซึ่งเขาเองเขาก็ยังอยู่ในการเรียนรู้ครับว่าว่าอาจจะใช้อะไรยังไงกับมันบ้าง ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราเหมือนกัน เพราะว่าเราเองเราก็มองตรงนี้เป็นโอกาสสำหรับแบรนด์ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแบบ touch point ที่เราจะเข้าถึงเขาได้ เอ่อที่คนไทยนะครับเขาก็จะมีวิธีการมองในมุมหนึ่งจากการทำงานต่างๆของเขามา คนพม่าเองเขาก็มีวิธีการมองในบ้านเมืองที่เขาอยู่ เราจะให้คนไทยของเราบินไปที่นู่นค่อนข้างบ่อย เพื่อที่จะเกิดการแชร์มุมมองกัน แล้วก็ไปรับฟังมุมมองของเขา ส่วนเรื่องของพอแชร์กันปุ๊บจะเกิดคอนฟ lict อะไรกันหรือเปล่า เราก็ยังเราเองก็ยังมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องดี นะครับ เพราะว่าต่างคนต่างยืนในจุดยืนของตัวเอง ซึ่ง เอ่อเราจะไม่ให้ใครชาติใดชาติหนึ่งในการที่จะแบบ เอ่อ เอ่อได้เวทมากเกินไปนะครับ เราจะต้องเป็นคนทำให้ทั้งคู่อยู่ในจุดที่พอๆกัน
การที่ไปอยู่พม่าเนี่ยมันก็ ซึ่งทางไวเนี่ยมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีๆสำหรับนักลงทุนหรือว่านักธุรกิจทุกคนที่อยากจะไปทำทำธุรกิจที่นู่นณเวลานี้เนี่ยพม่ากำลังร้อนแรงมากๆก็อยากให้แบบว่านักลงทุนแล้วก็นักธุรกิจหลายๆคนนะครับไปไปดูพม่านะครับไปดูพม่าแล้วก็ไปเที่ยวพม่าดู
การทำตลาดในพม่าอย่างที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เราเองเราเนี่ยจะต้องตามให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของที่นู่น ถ้าเราไม่เอาตัวเราไปอยู่ที่นู่น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเฮ้ยตอนนี้เขาเปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้าง เราจะทำอะไรยังไงกับเขาดี คือถ้าจะทำก็เอาให้มัน จริงจังเต็มที่เอาตัวไปอยู่ที่นู่น นะครับ